สวัสดีทักทายทุกคนครับผม ครับ กะกรีดยางมีดที่ 3 ครับผม มีดที่ 3 แล้วเด้อครับพี่น้องครับ ก็หลังจากฝนตกนะครับ ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งนะครับ การไหลของน้ำยางนะครับ ดีขึ้นนะครับ ไหลเร็วขึ้นนะครับ เม็ดใหญ่นะครับ บางต้นออกดีก็ไหลโจกนะครับ ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ออกดีนะครับ ก็ไหลประมาณนี้นะครับ มีดที่ 3 แล้วนะครับ พี่น้องครับ นี่คือฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็ครึ้มๆ คือเก่านะครับ ครึ้มๆ ฟ้าฮ้อง นี่ครับ ได้ยินบ่ครับ เสียงฟ้าฮ้องฮึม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 อยู่ครับ ก็คาดว่าน่าสิตกทั้งอาทิตย์นะครับ อาทิตย์นี้ เบิ่งพยากรณ์นะครับ ในโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เบิ่งในทีวีพร้อมว่า พายุ ฤดูร้อนสิเข้ามานะครับ ว่า มาก็อยากให้มาแต่ฝนนะครับ ลมบ่เอานะครับพี่น้อง โอเคครับทุกคน ก็ ถ้าคลิปนี้ มักก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ นะเสียงฟ้าฮ้อง หึมหึมหึมอยู่ครับ โอเคครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม